นายกสิทธิ์ ภิรมย์อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศขึ้นเวทีกปปส.บอกมวลชนเตรียมทำหนังสือถึงทูตต่างประเทศในไทยระบุรัฐบาลชุดปัจจุบันหมดความชอบธรรมบริหารประเทศตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้การเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะ กระทรวงสาธารณสุขเตือนประชาชนเพิ่มความระมัดระวังป่วยโรคไข้หวัดใหญ่ปีนี้เพียงสามเดือนป่วยแล้ว สองหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า รายเสียชีวิตแล้ว ยี่สิบสี่ รายส่วนใหญ่เป็นเด็กจังหวัดที่มีการป่วยมากที่สุดได้แก่ลำปางเชียงใหม่ระยองหากมีไข้และไอเกินสองวันให้รีบพบแพทย์ ตำรวจพิษณุโลกบุกทลายบ่อนพนันไก่ชนนักพนันส่งเสียงเชียร์เห็นตำรวจวิ่งหนีกระเจิงจับได้เกือบแปดสิบคนส่วนใหญ่เป็นชายวัยชรายึดไก่ชนของกลางกว่าสิบตัว นายพิเชษฐ์เด่นกลางรับเป็นเจ้าของคุมตัวทั้งหมดดำเนินคดี
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด พัดลมชาร์ป เซรั่มบำรุงผิวหน้า โปรวาเมดกลูตาเซรั่ม